ค่ะเยี่ยมชมห้องศิลปะพระกุมารมหาสารคามค่ะ น้องๆกำลังวาดสับปะรดนะคะในห้องป สามทับสามซึ่งเป็นบทเรียนในหนังสือนะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะวาดได้ดูใน YouTube นะคะหลักการร่างภาพ นี้จะเป็นร่างภาพสับปะรดค่ะ ถ้าเป็นการร่างภาพแล้วแรงเงาเรียกว่า drawing ถ้าเป็นการวาดภาพแล้วระบายสี เรียกว่า painting เดี๋ยวจะดูน้องนิชาที่กำลังทำอยู่ อันนี้เป็นผลงานของน้องนิชา อันนี้วาดสับปะรดอยู่นะคะ แล้วก็ระบายสีแล้ว อันนี้จะเป็น เราเรียกว่างาน painting painting คือการวาดภาพระบายสี สีบางคนที่ลืมเอามาก็สามารถที่จะ รับกับ คุณครูได้มุมห้องตรงนั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะของงาน ประติมากรรมด้วย ตรงนั้นจะเป็นการปั้นค่ะปั้นดินน้ำมัน แต่ว่าสัปดาห์ต่อไปจะเป็นการปั้น กิจกรรมวันแม่นะ เพราะว่าในหลักสูตรของเราก็จะเป็นวาดภาพเป็นปั้นเป็นนะคะ การปั้นมีกี่ลักษณะจำได้ไหม นักเรียน อ่าไหนลองท่องดูสิคะ การปั้นมี สามลักษณะคือ นูนต่ำนูนสูงลอยตัว นูนต่ำมองเห็นยังไงคะลูก ด้านหน้าด้านเดียวเช่น ภาพนี้ ท้องฟ้าพื้นดินเป็นนูนต่ำ เป็นผลงานของพี่นักเรียนนะคะ แล้วก็นูนสูงมองเห็นกี่ข้างลูก ด้านหน้ากับด้านข้างลอยตัวนะคะลูก ลอยตัวมองเห็นรอบด้านเหมือนกับผลงานชิ้นนี้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เราวาดก่อน สัปดาห์หน้าเตรียมดินน้ำมัน กลุ่มหนึ่งสี่คนตามโต๊ะนั่งนะคะ จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้แต่ว่าสี่คนเท่านั้น รวมดินน้ำมันกัน ก็ซื้อคนละหนึ่งก้อนพอหรือสองก้อนสิบบาทนะคะ อ่าจะปั้นกิจกรรมวันแม่นะคะ อ่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ชมสามทับสามพระกุมารมหาสารคามที่ห้องศิลปะพระกุมารมหาสารคามค่ะ